สวัสดีจ้า มื้อนี้มีเมนูลาบปลาดุกเนาะจ้า อันนี้ก็คือปลาดุกแตนจะแกะก้างออกแล้ว แล้วก็เอาไปสับเนาะ เป็นปลาดุกย่างจ้า แตนซื้อมา ซื้อมาสองโตเนาะ แตนก็จะเอามาคั่วให้ปลาเนี่ยมีความร้อนขึ้นมาเนาะ แตนก็จะใส่น้ำเปล่าหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า ก็จะคั่วให้ปลาของเราโดนความร้อนเนาะ จะประมาณนี้จ้า จะมาปรุงกันเลย ใส่ผงนัวจ้า ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นจ้า ความเผ็ดตามใจชอบเลย แล้วก็บีบน้ำบักนาวเลยจ้า แต่ช่วงปรุงเนี่ยเราปิดแก๊สได้เลยเนาะ ปิดแก๊สไปได้เลยจ้า ก็จะปรุงในกระทะเลย เพราะว่าเราจั่งบ่เปลืองถ้วยเปลืองจานหลายอย่างเนาะ เราก็การลาบในกระทะเลยจ้า ใส่น้ำปลาหน่อยนึงเนาะ อย่าใส่เยอะเด้อ เพราะว่าปลาดุกนี่ก็จะมีความเค็มเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าย่างมาเอือบเกลือมาเรียบร้อยเนาะ ใส่หน่อยนึงก็พอ หรือว่าเราจะชิมก่อนเนาะจั่งใส่ก็ได้จ้ะ อ่า ก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า พอแซ่บแล้วเราก็ใส่หอมแดง ใส่ต้นหอมผักชีลงไปคลุกได้เลยจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า แต่มาคลิปนี้แตนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แตนนำแหน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า